จะบอกให้รู้ฉันไม่เคยกลัว ที่จะฝัน ที่จะฝันฝ่าอยากจะบอกให้รู้ฉันคือผู้กล้า กล้าที่จะฝัน กล้าที่จะฝ่าฟัน
ไปมึงไปต่อเลยฆ่าบอสได้แล้วไอสัตว์เมื่อกี้สะใจชิบหาย
มาครับ เพิ่งตายแค่2 ครั้งเอง
ตายไป2ตัวครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะน่าจะเคลียร์เลยแหละนะ
นะ
น่าจะจบในเรื่องเลยแหละ
ไม่ใช่
ไปผัดไทยประตูผี
มัน
ไปแล้วโอ้ฝืดจังเลยเฮียจาระบีรู้จักเปล่าวะเก็บหน่อยวะ
รอ ใส่เกลือเลยนะ
เฮ้ย
นี่เล่นอารมณ์รู้อยู่แล้ว
โอ้ยไอ้นี่คือรู้อยู่แล้วเล่นทั้งวันอ่ะ มึงหลบไหนมึงรู้เลยอ่ะ ลงดาบให้แม่นเด็กเราอ่ะ
อุ้ยกูลืม
เฮ้ยนี่
โอ้
จะบอกให้รู้ฉันไม่เคยกลัว
วันทั้งวัน
สุดจริงเครื่องดื่มพิเศษผมพูดใช่แล้วเนี่ยต้องมา หน่อยเนี่ย
โอ้เล่นใหญ่วะ
เล่นใหญ่เล่นใหญ่
นี่เอาดาบบอสเมื่อกี้มาปักเช็คอิน
เฮ้ย ขอไลน์ดิออฟ
ขอไลน์กลับ
ขอไลน์ขอไลน์
ขอไลน์ดิวะ
The
เธอชื่ออะไรอ่ะเธอ
the lords have left their thrones
มาจากไหนอ๋อมาจาก S2O
เอ้
เฮ้
and must be delivered.
ยเพิ่ง
ย
คืออะไรอ๋อ
จบไปเพิ่งจบไปสงกรานต์สงกรานต์
เพิ่งจะไปอ่ะ
โอ้
ใจหญิงใจหญิง
อาเอ
ทันสมัยด้วย
ไปป่ะเดี๋ยวไปต่อแล้วข้าวต้มนี
โอ้ย่
เหรอ
มารถเราดิ เธอมารถอะไรรถ
Then touch the darkness with your
แท็กซี่ เย็ดแม่งแม่งกลับเลยสัส อัพหน่อยเว้ย
เอานี่แล้วกัน Endurance
มันคืออะไรวะ
อัพท่อตีท่อมันทำให้เรา
ตีท่อเหรอมีปาดเบาะป่ะ
เฮ้ย เหี้ยเหี้ยทุกเม็ดเลย
ตีได้แบบว่า ต่อเนื่องมากขึ้นอะไรเงี้ย
มาแล้วครับผมเดี๋ยวเราจะไปเจอท่านซามูไรฮะที่เรื่องลือกันนักหนาเลย
ทำอะไรบ้างก่อน
นี่ไงฝาดปลุกแม่งหน่อยปลุกความเป็นชาย
เอาเหี้ย ขวางทางขวางทางขวางทาง
ขวางทางเหรอ
ไปครับมาแล้ว
เสิร์ฟหน้าหน่อย
มาแล้
อุ้ยตัวนี้มาแล้วครับดู
ว ถ้ากูชนะนี่อย่าโกรธกูนะ
เอ้ยมึงต้องชนะเลยเพราะว่ากูขอไปตายที่อื่นดีกว่าตัวมันปั่นๆไงไม่รู้อ่ะไอ้ออฟต้องชนะแล้วกางเกงมันยังไม่มีใส่เลยคุย
แต่มันเล็งเราอย่างเดียวเลยนี่หว่า
เฮ้ยถีบแม่งเลยออฟเฮ้ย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 
เอาแล้วมึงลงมาทำไมอ่ะ
โถ่
อ๋อ แค่ผลักมันตกก็ได้
ไอ้
เออง่ายง่าย
มาละตัวที่4ครับผมเมื่อกี้พี่ออฟเราได้ไปไกลมากแล้วแป๊บนึง
ตาย
ไม่มี
เป็น
นี
นี่
อย่าเหวอดิอย่าเห
อ่
รอบคอบเฮ้ย
วอดิ
ะ
เรารอบคอบเล่นเกมนี้มันใช้สมองเยอะเดี๋ยวไอ้ดาบไม่ใส่นี่กูถึงนินจาแล้วใช่ไหมเนี่ย
อย่าเหวอดิ
มันตายไปแล้วถูกกูฆ่าไปแล้วตอนนี้เราเก็บอาวุธมันอย่างเดียว
เอาเหรอวาย
เอ้า
กด A
ชนะแล้ว
เฮ้ย
กด A ตรงนี้แล้วก็เดินไปเก็บตรงนู้น่
โธ
ไอ้ขาวๆอ่ะ
อะไรวะ
ดวงจิตเก็บดวงจิต
ดวงจิตไพศาล เอ้ยอยากใส่ชุดแม่งหน่อยวะ นี่
นี่
จับดีๆเอาไป
โชว์หุ่นโชว์หุ่น
พูดเลย
มาแล้วครับลองโบครับเราไปที่ลองโบครับ
ไปเรื่อย
นั่นน่ะเปิดประตูข้างหน้า
อุ้ยดูชุดด้วย
ไหนหันหน้าไหนหันหน้า
ชุดใหม่
นี
แบบนี่
่
ฟิตเนสฟิตเนสไหนเนี่ยฟิตเนสไหนเนี่ย
จีมันมีกดตัวนี้ด้วย
นี่ดีกว่ามอไซค์คันหนึ่ง
ไม่มี
นี่
โบกโบก
ไม่ได้โบกบ้าอะไรนี่บอสตัวนี้
ไปดีกว่าไอ้เหี้ย
มีตลอดเวลาเลย
มาครับเราเปิดประตูมาเจอเมืองใหม่ครับ
ไอ้เส
เดี๋ยวเรามา save bonfire list ก่อนนะครับ นี
สำนงสำเนียง
่
บอนไซบอนไซ
บอนไซให้กูอะ
ซ้ายซ้าย
ตื่นเต้นว่ะเฮ้ยแป๊บนึง ก็ตัวนี้แหละเวล่ะมาเดสัตว์ ลูกผู้ชายหัวใจแพ้ข้าวเหนียวนี่
เย้ นี่ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เวลากูจะฆ่าไอ้สัตว์
เราค่าเก็บ EXP ไปด้านขวา
ร้องไอ้สัตว์
เฮ้ยตัวนั้นจีตัวนั้นเดินมาแล้ว
ร้องไอ้สัตว์เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย กระโดดกระโดด
มาเด้สัตว์มาเด้
สองตัวสองตัว
มาเด้ มาเด้สัตว์
ไอ้เหี้ยแดกโลโซ่อ่ะ
เวลาเฮ้ยแป๊บนึงหิวน้ำว่ะกินโลโซดีกันนี
จะบอกให้รู้ฉันไม่เคย
่
เพลงขึ้นเลย
กลัว
เธอ
อุ้ยเฮ้ยแทงพลาดอุ้ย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 
ปัด โอ้อะไรอ่ะ
อุ้ยอุ้ย
โอ้
เออ
ยลงเลยก็ได้นะ
อุ้ย อุ้ยแทงพลาด
แทงผ้า
เอ้ากระโดดเสียเลือด
ขอโลโซดีหน่อยครับ
จะบอกให้รู้ฉันไม่เคยกลัว
เห็นไหมคนดีมีพี่เป็นแฟน
นั่นน่ะ
นี่ยังไม่ตายเลยเนี่ยพูดถึงอ่ะ
เก็บหน่อยเก็บหน่อย
มึงไม่เจอเหี้ยอะไรเลยไง
โอ้โหเย็ดแม่เอ
ทีตัวทีตัวทีตัว้
ยเฮีย
ทีตัวทีตัว
เวลามาเด้มาเด้
เลือดที่สี่ครับผม
นั่นแน่นั่นแน่นั่นแน่
มาเด้เฮ้ยมาเด้มาเด้ก็มาเด้
footwork ว่ะ footwork ว่ะ
ก็มาเด้โอ๊ย
เฮ้ยนี่ไง มัน
footwork footwork
ก็มาเด้
เฮ้ย จีบไปฆ่าธนูก่อนว่ะ
ไอ้เหี้ยมีโล่เว้ยมึงต้องแทงหนักระวังระวัง
เฮ้ยกูว่าต้องไปฆ่าไอ้เหี้ยตัวนั้นก่อนนะ
นี่ไงแทงหลังนี่ไง
เฮ้ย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 มันแทงกูไม่เลิกโหแทงกูเป็นกบเลยไอ้สัส
แป๊บนึงแดกโลโซก่อนแดกโลโซก่อน
อีกทีนึงอีกทีนึง
จะบอกให้รู้ฉันไม่เคยกลัว
เอ๊ะเอ๊ะ
อ๋อเฮ้ยเฮ้ยมันไม่ตายเว้ย เฮ้ย
หนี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 
เฮ้ยโดนเว้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ย ไอ้หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนตั้งสติก่อนตรงนั้นมันจะมีบอสตัวนึง
ทำได้ไงอ่ะ
เฮ้ยมันไม่เหลือเลือดแล้วจิมึงใจเย็น
เฮ้ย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 โดดโดดดิโดดเดโดดเดโด เก็บเวฟเก็บแม่งหมดแล้วไอ้สัตว์
หมดแล้วโล
โลโซนก็หมดไอ้เหี้ยเอ้ย
โลก็หมดผมเดินไปอย่างเดียวแล้วเดินเนี่ย
โอ้ยบ้าเอ้ยแล้วกูต้องหนีแม่งตลอด
อุ้ยโจรตัวนี้
ไอ้เหี้ยของอยู่ไหนวะ
มีเลือดให้เก็บปะเนี่ย
ของอยู่ไหนวะ
นี่ไง้
โอ แม่งมาดักฟัน
เละ
โอ้ยเหี้ยเอ้ยหนีมาตั้งนาน
เวงเวง
ตัวที่ 5ครับ
ฟ้า ฟ้าเหมือนไม่เอาEXP อ่ะ
มึงเดินไม่คล่องเลยครับตัวที่5เหมือนจะไวว่ะไอ้คมเพื่อนกันเองด้วย
เย็บเอง
แล้วเป้า
ช้าไปแล้วมึงช้าไปแล้ว
แดกแม่งก่อนเลย
จะบอกให้รู้ฉันไม่เคยกลัว
อุ้ย
เอา
เอ้า
เอาเอา
อุ้ยตรงกันว่ะ ตัวหลังแรก
ไอ้เหี้ยตรงนี้แม่งเหี้ยสัตว์ประหลาดโคตรเยอะสัตว์ประหลาด
สัตว์ประหลาดสัตว์ประหลาด
ลงเลยลงเลยลงเลย
อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอาไอ้เหี้ยขึ้นเลย ไอ้เหี้ยผมอะ
ไอ้เหี้ยไม่เห็นทีมว่าวเลย
แหมเอาขึ้นมาเลย ปากหน้าเลย
รอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ
เอาไอ้เหี้ย
มาแล้วแม่งตามมาแล้ว
ไอ้เหี้ยทำไมกูมันแทง
ไม่มึงการระยะไม่ถูกอ่ะ
นี่
โลโซดีป่ะ
หมดเลยนะเนี่ย
หมดก็หมดแล้วแหละ
จะบอกให้รู้ฉันไม่
จะตายแล้วไอ้เหี้ย
เมื่อกี้มึงกระโดดไป
ไอ้ที่มันมีโล่อะ มันมีโล่ทำไงอ่ะ
ต้องยาก ก็ต้องตี
มึงกันได้นี่มึงอะกันตรงนี้
นี่มีสองตัวมีสอง เก็บเลยเก็บเลย
แม่งฆ่าตัวนี้แล้ว เฮ้ยพวกเราเล่นกันไม่ค่อยเป็นนะแต่ มา
จะตายนะ
นานขนาดนี้ถือว่าได้นะ
สนุกใช่ไหม
จะโดดหนีทำเหี้ยอะไรไอ้สัตว์ เออบวกแม่งดิ
นี่ไง เก็บลายพราง
นี่
โอ้แล้วเต็มกันหมดเลยรอ
ไอ้เหี้ยไม่กล้าเข้าไปอ่ะหนีได้ปะ
นี่แอปไลน์ทอยเอ้ยเออหนีแม่งเลยหนี
ไม่รู้ไม่เคยเล่น
อ้าวเหี้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยอยู่ข้างล่างก็ดีแล้ว
โอ้
โอ้โหโคตรไกล
โห เหมาหมดเลย
ทำไงอ่ะ
ต้องลงทางเดิมเพื่อมันเป็นทางใหม่
ใจท่วมซอย
คนใจ
ไม่เคยได้หมด
มังกรมันจะเผาให้เรื่อย
เอาไว้ครับเอาแม่งเลย
มันก็เผามึงด้วยลืมบอก
ใจท่วมซอยไม่เคยได้หมด
คนใจ หมดอ่ะ
กูแม่งไม่ไปถึงไหนแต่ตลอดเลยเฮ้ย
เลือดที่ห้าครับผม
ไม่เป็นแม่ลามาเผาเลยล่ะ
ครับ
เหี้ยก็เจอมังกร
ตัวที่6 ครับผมตัวที่6มาแล้วหวังว่าออฟจะช่วยเราให้ไปไกลกว่านี้ได้ นี่ขอหัวได้ไหมวะ
นี่
เฮ้ยโอ้ยตัวนี้แม่ง
อ๋อ ต้องหลบก่อนแล้วก็แทงมัน
ใช่เหมือนเรารอดูจังหวะ
ถ้าเข้าไปบวกมันจะเสียจังหวะอ่ะ
บวก นี่ซักอ้อยซักอ้อยไป โอ้ย เฮ้ยเหมือนเป็นแค่สไตล์นะ
หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน
มา
นี่
นี่เอาแม่งคอมโบไอ้สัส
นี่ มาดาว
นี่ไงไอ้สัส
เฮ้ยโหมีโล่กันด้วย
นี่ไงนี่ไงฟันแม่งหมดอ่ะใครไม่เกี่ยวกูก็ฟันไปฝากเพื่อน
เอา
นี่ไง มาเจออีกหนึ่งครับอุ้ยนี่ไง
เอาโอ้โหนึกว่าเป็นนึกว่าการนี่ถือโล่ดิ
หามันยากตรงเนี้ย เนี่ย นี่ไง
นี่ไงไอ้สัตว์นี่ไง โอ้แล้วแม่งมีตัวยิงธนูด้วยไง
เปิดโล่ออกมา ฟันเลยทีเดียวตายเนี่ย
อุ้ยมังกรเกาะให้แล้วเมื่อกี้แอปมันไม่ปลูกไปแล้ว โอ้ตายแล้วยังทิ้งประโยชน์ไว้ให้วะแอปเนี่ย
โอ้ยเฮียไม่ต้องฆ่าคุยเลยเลยอ่ะ
แล้วเราก็รอให้มังกรเกาะอีกรอบ
มังกรมันฆ่าหมดแล้วอ่ะ
เฮ้ยอย่าเข้าไปดิอย่าเข้าไปดิ
ไปแล้ววิ่งวิ่ง
มึงจะขอบคุณกูเนี่ยไอ้เหี้ย
เยอะเกิน
ฆ่าก่อน
หลับเหรอไอ้สัตว์หลับเวนเหรอ
เนี่ยตรงนี้มันจะ
บอสเหรอใช่
เฮ้ยเดี๋ยว
บอสก่อน
จะบอกให้รู้ฉันไม่
โอ บีโอบี
แทงหลังมันแทงหน้ามัน
ไอ้สัตว์มึงไม่รู้จักเครื่องดื่มพิเศษกูเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
มา
เฮ้ย
มึงตายมึงตายออฟ
บวกแม่ง
เอ้า
โอ
ทำไมเร็ว้งี้อ่ะ
อะไรอ่ะ
มาครับอันนี้
ตัวที่7ครับ
โอ้โหเร็วเนี่ยโอ้โห
ฟันแม่งหมดไอ้สัตว์คุย
โหกับพวกไม่มีทาง
โอ้โคตรผ่าน
อ่ะ
สู้ไอ้สัส
โคตรผ่าน
คุยอะไรไอ้สัตว์
ตัวสะพาน
ไอ้เหี้ยงมงายต้องฆ่าให้หมด นี่ไงปักโฟสรู้จักเปล่าหมอเกต
แรงเด้ฟันเด้
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
จังหวะได้
ฟักโค้ดว่ะ
ใจเย็นใจเย็นเขามี
จังหวะได้
บวกเข้าไป
แล้วไปฟันตัวไม่เกี่ยวไอ้เหี้ยไอ้บ้าเอ้ย
เนี่ยมาแล้ววิ่ง
มาแล้วมาแล้ว
มาครับฟักโค้ดนี่ไงฟักโค้ด
พี่บีช่วยด้วยนี่ไง
ระวังระวังมาแล้วนี่ไงกูบอก
ก็คือรอจังหวะที่ตัว
โอ้ไอ้
มาแล้ว
เหี้ยไอ้เวนเอ้ย
แทงเด้อันหมุนมาแทงเด้
ได้สวยอุ้ยตายสวยสวยถอยก่อนโนโซดี
โอ้ยสัตว์มึงจะทะลึ่งกับกูมากไปแล้ว
เฮ้ยหลบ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 
ถอยก่อนถอยกลับบ้านมาก่อน
โอ้โห
ชาร์จจุดสุดท้าย
จะบอกให้รู้ฉันไม่เคยกลัว
โอ้ แม่เรา
ฆ่า แล้วอยู่เฉยๆแล้วอยู่เฉยๆแล้วมองตรงนั้นอ่ะอย่าปองเสือไปฆ่ามัน อ่ะได้
เราต้องนิ่งๆครับผม
แล้วก็วิ่งไปเลย
มันจะไม่ทำอะไรเรา
เอ้ยเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวให้มันลงไปก่อน
นี่ไง
นี่ไงเก่ง
ควายเอ้ย อุ้ยอุ้ยเก่งอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ว่ะ
อุ้ยหลบได้หมดเลยอ่ะ เฮ้ยสวย
เฮ้ยหลบดิ
นี่ไง
เออเอาอีก
เฮ้ย
หลบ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  หลบหลบ
โอ้โหมันเก่งมากว่ะ
อย่าหลบก่อนหลบก่อ ไอ้เหี้ยเลือดจะหมดเลือดจะหมด
โลโซดีไงไอ้สัตว์เฮ้ยไม่มีแล้วกูลืมไป
ตาย
โอ้ยเอ้ยเหี้ยมันจะตายอยู่แล้วไอ้สัตว์
ไปครับเดทที่8ครับผม
ตัวที่8ครับผม โอ้ยแอปจังหวะ
เน้นบวกเว้ย
จังหวะต้องเป็นเนี่ยนาย
เฮ้ย เอาเอา
นี่ไง นี่ไง วิ่งมาลงมังกรตาย ควาย โคตรควายเลยแต่
โอ้คลิปนี้
มาครับผมตัวที่9น่าจะผ่านในอัศวินเฮียนั้นได้
ทำไมล่ะ
เผาทีนะ
เอ มันไม่ทันน่าทันมันก็วิ่งมาเลย
ไปเถอะ เดี๋ยวก็
นี่ไง
เขามาข้างหลัง
มึงมาใช่ไหมกูหนีสัตว์เอา
ไปไหนเนี่ย
ไม่มึง อ๋อกูไปล็อกมึงไว้กูหนีโอ้
คนละตัวคนละตัวคนละตัว
รู้แล้วรู้แล้วกูหนีก่อน
ไปกันเลยไปเลย
รอตัวนี้ก่อนรอตัวนี้ก่อน
อุ้ยเอ้ยทางตันว่ะ
โอ้ยแม่กูระเบิดขวดไอ้สัตว์
อุ้ย
ตายตาย้
กูจะฟักอีไอ โถ่
แม่งยัง
ได้ที่10ได้สุดท้ายฝากเพื่อนเอ๋ยรู้แล้วใช่ไหม
ไอ้เหี้ยแล้วทำไมไม่ไป สุดท้ายที่แม่งวะสุดท้ายที่กูทำเหี้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้ยหา
อยากดูต่อว่าอะไรอยากดูต่อก็ขอกันมา
นี่เราเล่นแบบขำๆไง ขำๆยังเครียดเลยเฮีย
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยตัวล่อว่ะตัวล่อ
อุ้ย
แล้วมึงได้สุดท้ายมึงเล่น
เฮ้ยเจ๊เจ๊เจ๊
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้
โอ้
อะไรเนี่ย
ยควาย
ไอ้เหี้ย
โอ้
ถือว่าเป็นคลิปแรกที่เราเล่นกันนะแล้วก็เกมแม่งแบบว่าตอนแรกนึกว่าไม่ยากเพราะว่าตัวเหี้ยเนี่ยเขาฟันทีเดียวตายอ่ะแต่พอเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยกูรู้แล้วว่าแม่ง <laughs> จังไรมากเป็นเกมที่จังไรมาก
ถ้าเล่นคือต้องเล่นจริงจังอ่ะแต่ว่าสนุกถามว่าสนุกไหมมันก็สนุกอ่ะ
ไอ้เหี้ยแล้วเมื่อไหร่ นุกแหละแต่ตอนเนี้ยแม่งตาย10 ตัวแล้วไงแล้วถ้าเล่นต่อเนี่ย
เดี๋ยวจะไม่ได้นอน
เดี๋ยวจะไม่ได้นอนแล้วประมาณนี้แล้วกันไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเรา หาเกมหน้าดีกว่า
เดี๋ยวเล่นต่อแหละเดี๋ยวถ้ามีคนขอจะเล่นต่อแหละแต่ถ้าไม่มีเดี๋ยวเจอเกมหน้า
เกมหน้าเกมหน้า
เจอเกมหน้าเลยไปละไปละ
โย่